คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กติกาทิพยาลัย ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันวันนี้คือเรื่องคาสิโนโอกาสทางเศรษฐกิจ ผลกระทบและข้อกังวลทางสังคม เมื่อเร็วๆนี้การเปิดเสรีคาสิโนผ่านการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ในประเทศไทย ได้กลายเป็นหัวข้อที่มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ทั้งในแง่ของข้อดีและข้อเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากการมีคาสิโนในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผลกระทบด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงความเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจสีเทาอื่นๆ ที่มีข้อกังขาทางศีลธรรมและจริยธรรมอีกมากมาย แต่อย่างไรก็ตามธุรกิจคาสิโนนั้นก็ได้รับความนิยมและมีการเติบโตในระดับที่สูงอย่างมากต่อเนื่องทั่วโลก ซึ่งหากเราย้อนมองกลับไปในปี 1970 จำนวนคาสิโนถูกกฎหมายที่มีอยู่ทั่วโลกนั้นมีอยู่เพียงแค่ 15 แห่งเท่านั้น แต่ในปัจจุบันจำนวนคาสิโนถูกกฎหมายที่มีอยู่ทั่วโลกนั้นมีจำนวนเพิ่มสูงมากขึ้นถึงประมาณ 5,000 แห่ง ทั้งนี้ได้รวมจำนวนคาสิโนออนไลน์ที่ถูกกฎหมายเข้าไปด้วย และมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบการพนันที่ถูกกฎหมายตั้งแต่ในปีทั้งหมดในปี 2023 เป็นจำนวนมากถึงเกือบๆ 20 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว และยังมีแนวโน้มที่ตัวเลขดังกล่าวจะเพิ่มสูงขึ้นอีกถึง 5-7% ในปีถัดๆไป ข้อมูลเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงขนาดและอิทธิพลของธุรกิจคาสิโนในระดับโลก ซึ่งวันนี้จะขอพาผู้ฟังทุกท่านสำรวจผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นแล้วในต่างประเทศ โดยจะนำเสนอทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างรอบด้าน รวมไปถึงจะแสดงข้อคิดเห็นส่วนตัว แต่ก่อนจะเข้าสู่ประเด็นหลัก ขออนุญาตพาผู้ฟังไปทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นของคาสิโน รวมไปถึงเกาะ2เกาะเล็กๆในเอเชีย อย่างมาเก๊าและสิงคโปร์ ที่สามารถสร้างรายได้มหาศาลจากธุรกิจที่เรียกว่าคาสิโนนี้ ในปัจจุบันหลายประเทศได้เลือกใช้คาสิโนเป็นกลไกสำคัญในการสร้างรายได้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เกาหลีใต้ กัมพูชา เมียนมา ฟิลิปปินส์ รวมไปถึงมาเก๊าและสิงคโปร์ ซึ่งก็เป็น2กรณีศึกษาสำคัญในภูมิภาคเอเชีย และจากข้อมูลของรอยเตอร์สได้ระบุว่าในปี 2024 รายได้จากธุรกิจคาสิโนของมาเก๊ามีสูงมากถึง 1 ล้านล้านบาท ในขณะที่สิงคโปร์ทำรายได้ราว 200,000 ล้านบาทต่อปี โดยเฉพาะในกรณีของมาเก๊า รายได้จากคาสิโนคิดเป็นกว่า80%ของรายได้ทั้งหมดของรัฐบาล แม้ว่าการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรายได้ การจ้างงาน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสวัสดิการทางสังคม แต่กลับต้องแลกมากับปัญหาสังคมและเศรษฐกิจที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเกิดอาชญากรรมที่สูงขึ้น การเพิ่มขึ้นของธุรกิจสีเทาและการฟอกเงิน ภาวะเงินเฟ้อ ต้นทุนค่าครองชีพที่พุ่งสูง และมลพิษที่เพิ่มขึ้น โดยมาเก๊าเป็นดินแดนแรกในเอเชียที่ทำให้คาสิโนได้ถูกกฎหมายตั้งแต่ปี 1847 โดยในช่วงปี 1960 ถึง 2002 อุตสาหกรรมนี้ถูกผูกขาดโดยบริษัทเพียงแห่งเดียวคือ SJM Holdings ซึ่งบริหารงานโดย Stanley Ho จนกระทั่งรัฐบาลจีนได้เปิดให้ธุรกิจคาสิโนสามารถแข่งขันได้เสรีในปี 2002 ทำให้มาเก๊ากลายเป็นศูนย์กลางการพนันที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสามารถแซงหน้าลาสเวกัสได้ในแง่ของรายได้ ในส่วนของประเทศสิงคโปร์ หลังจากที่สิงคโปร์ได้รับเอกราชจากอังกฤษในปี 1965 รัฐบาลสิงคโปร์ในตอนนั้นมองว่าประเทศและประชาชนยังไม่พร้อมสำหรับการมีคาสิโนในประเทศ จึงได้ประกาศให้การพนันและคาสิโนเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่แล้วคาสิโนถูกกฎหมายแห่งแรกของประเทศก็ได้เปิดตัวขึ้นในปี 2010 โดยให้บริษัทจากสหรัฐอเมริกาเป็นผู้บริหารงาน แต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดของรัฐบาล ปัจจุบันสิงคโปร์มีเพียง 2 คาสิโนหลักได้แก่ Marina Bay Sands Casino และ Resorts World Sentosa Casino ซึ่งมุ่งเน้นการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและความบันเทิงมากกว่าที่จะส่งเสริมการพนันโดยตรง จากกรณีศึกษาของคาสิโนทั่วโลก การเปิดคาสิโนในประเทศไทยอาจมีผลกระทบที่ดีในเชิงเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับภาครัฐ การพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และการสร้างงานและการพัฒนาของภาคธุรกิจในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีคาสิโนค่ะหนึ่งในข้อได้เปรียบสำคัญที่สุดของการเปิดคาสิโนก็คือการสร้างรายได้ให้กับรัฐบาล ผ่านเม็ดเงินภาษีจากการดำเนินงานของคาสิโน รวมถึงค่าธรรมเนียมต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการอนุญาต การเก็บภาษีจากผู้ที่ชนะการพนัน และภาษีจากการขายสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับคาสิโน รายได้เหล่านี้ล้วนแล้วแต่สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบการศึกษา สาธารณสุข และสวัสดิการทางสังคมต่างๆได้นอกจากนี้การเปิดคาสิโนยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศที่คาสิโนยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่ นอกจากนี้การพัฒนาคาสิโนจะนำไปสู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่น โรงแรม ร้านอาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในชุมชน ที่นักท่องเที่ยวสามารถซื้อสินค้าและบริการได้ ซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่หรือชุมชนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้การเปิดคาสิโนจะยังสร้างโอกาสในการจ้างงานทั้งในตำแหน่งงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริการลูกค้า ผู้ดูแลการดำเนินงาน คนทำความสะอาดต่างๆ รวมไปถึงนักแสดงเพื่อความบันเทิง และคาสิโนก็ยังสามารถสร้างงานในภาคการก่อสร้างและภาคธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้อง เช่นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง ร้านอาหาร โรงแรมที่พักอาศัย และการบริการด้านความปลอดภัยแต่จากกรณีศึกษาดังกล่าว การเปิดคาสิโนไม่เพียงแค่มีผลกระทบเชิงบวกเท่านั้น แต่ก็ยังส่งผลกระทบทางสังคม เศรษฐกิจ และด้านอื่นๆในอีกหลายด้าน เช่นในเรื่องของปัญหาการเสพติดการพนัน อาชญากรรมต่างๆ ความขัดแย้งในครัวเรือน รวมถึงผลกระทบที่มีต่อสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกันหนึ่งในผลกระทบทางสังคมที่สำคัญจากการเปิดคาสิโนก็คือการเพิ่มขึ้นของปัญหาการเสพติดการพนัน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อครอบครัวและสังคมโดยรวม ปัญหานี้อาจทำให้บุคคลสูญเสียเงินและทรัพย์สิน ไปจนถึงการตัดสินใจกระทำอาชญากรรม เพื่อหาเงินมาเล่นการพนัน นอกจากนี้การพนันยังเพิ่มภาระในการดูแลผู้ที่ติดการพนัน ซึ่งอาจทำให้เกิดค่าใช้จ่ายทางสังคมและเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย อาจารย์ขอยกตัวอย่างงานวิจัยที่น่าสนใจของทอมสันและชเวอร์ที่ได้หามูลค่าทางตัวเลขของผลกระทบในเชิงสังคม ที่มีต่อผู้ที่ติดการพนัน1คน จะมีสูงถึงประมาณเกือบ 700,000 บาทเลยทีเดียว และอาจมีผลกระทบที่รุนแรงมากขึ้น หากกฎหมายและระเบียบควบคุมนั้นไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ การเปิดคาสิโนอาจเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของการฟอกเงินและอาชญากรรม โดยเฉพาะในกรณีที่ภาครัฐไม่สามารถควบคุมการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้คาสิโนเป็นแหล่งฟอกเงิน สามารถสร้างปัญหาด้านกฎหมาย และการบังคับใช้กฎหมายในประเทศได้ นอกจากนี้การที่ผู้เล่นไปเล่นการพนันบ่อยครั้ง อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว อาจทำให้เกิดความขัดแย้งและการใช้ความรุนแรงในครอบครัว รวมไปถึงการละเลยหน้าที่การงานและการศึกษา ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในประเทศนั้นๆได้ และมากไปกว่านั้น การเพิ่มขึ้นของการดื่มแอลกอฮอล์ การใช้สารเสพติด และการขายบริการทางเพศจากปัญหาด้านการพนัน ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจเช่นเดียวกัน สำหรับผลกระทบในเชิงสิ่งแวดล้อม การมีคาสิโนในพื้นที่หนึ่งก็จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการจราจร หากขาดโครงสร้างพื้นฐานที่ดีและเพียงพอ มลพิษทางอากาศและเสียง รวมไปถึงการบำบัดของเสียต่างๆเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น การจราจรทางบกในเมืองเดนเวอร์ของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีความหนาแน่นเพิ่มเป็น2เท่าหลังจากที่เปิดคาสิโนในเมืองเพียงแค่1เดือนเท่านั้น สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาครัฐจำเป็นจะต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าสถานที่ตั้งของคาสิโนนั้น หากมีจะเป็นจังหวัดใด โครงสร้างพื้นฐานจะเป็นอย่างไร และผลกระทบต่อชุมชนรอบข้างนั้นมีอะไรบ้าง นอกจากนี้อาจารย์จะขอยกมุมมองเกี่ยวกับการเปิดคาสิโนผ่านประสบการณ์ทั้งจากประเทศที่มีรายได้สูง อย่างสิงคโปร์ สหรัฐอเมริการวมถึงประเทศที่มีรายได้น้อยอย่างกัมพูชาและพม่า สำหรับสิงคโปร์ได้ใช้คาสิโนเป็นแหล่งรายได้สำคัญจากภาษี และการลงทุนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะการเปิดเสรีคาสิโนใน Resorts World Sentosa และ Marina Bay Sands ซึ่งช่วยเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลอย่างมหาศาล รายได้จากภาษีคาสิโนถูกนำไปใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคต่างๆ นอกจากนี้คาสิโนยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ทำให้สิงคโปร์เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะกลุ่มที่ชื่นชอบการพนัน โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านในทวีปเอเชีย มากไปกว่านั้นคาสิโนยังสร้างงานหลายด้านในหลายตำแหน่ง ตั้งแต่การบริการลูกค้า การดูแลระบบเกม ไปจนถึงตำแหน่งด้านเทคโนโลยี ซึ่งช่วยลดปัญหาการว่างงานในประเทศได้ในมุมหนึ่ง นอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อการพัฒนาทักษะแรงงาน เนื่องจากการทำงานในคาสิโนจำเป็นต้องใช้ทักษะพิเศษทั้งในด้านการบริการ การจัดการการเงิน และทักษะด้านดิจิทัลและเทคโนโลยี อย่างไรก็ตามการเปิดคาสิโนก็นำมาซึ่งผลเสียเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะปัญหาการติดการพนัน แม้ว่าจะมีมาตรการควบคุมที่เข้มงวด แต่การติดการพนันก็ยังคงเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาว โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมการพนันได้ ผลกระทบต่อครอบครัวก็เป็นอีกข้อเสียสำคัญ เนื่องจากการติดการพนันก็อาจนำไปสู่ปัญหาทางการเงิน ความรุนแรงในครอบครัว หรือแม้กระทั่งการล้มละลายจากการติดหนี้ติดสินจากการเล่นพนัน และนอกจากนี้คาสิโนยังเพิ่มความเสี่ยงทางสังคม เช่น การฟอกเงิน หรือการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับการพนัน ซึ่งจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรในการควบคุมและกำกับดูแลที่เพิ่มมากขึ้น สำหรับคาสิโนในกัมพูชาและพม่า ก็มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เช่น ในเมืองท่องเที่ยวอย่างซีฮานุวิลในประเทศกัมพูชา ซึ่งได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนและประเทศเพื่อนบ้าน อย่างนักแสวงโชคชาวไทย ก็ได้ส่งผลให้รายได้จากการท่องเที่ยวและมีเม็ดเงินรายได้ของรัฐรวมเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้อุตสาหกรรมคาสิโนก็ยังสร้างงานจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการเปิดคาสิโนใหม่ ซึ่งช่วยลดอัตราการว่างงานและพัฒนาแรงงานในประเทศ อีกทั้งการลงทุนในคาสิโนยังส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนน ที่พักอาศัย และสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆ อย่างไรก็ตามคาสิโนในกัมพูชาและพม่า ต่างก็ต้องเผชิญกับปัญหาร้ายแรงหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นก็คือปัญหาการฟอกเงินและการค้ามนุษย์ ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่จำเป็นจะต้องได้รับการควบคุมอย่างเข้มงวด นอกจากนี้การขยายตัวของคาสิโนอาจนำไปสู่ปัญหาสังคมอื่นๆเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการติดการพนันที่เพิ่มขึ้น อาชญากรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพนัน และปัญหาครอบครัว อีกทั้งยังมีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับด้านแรงงานในกัมพูชา โดยมีรายงานว่าพนักงานบางส่วนต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมการทำงานที่ไม่เหมาะสม และได้รับค่าจ้างที่ต่ำ มากไปกว่านั้นในบางพื้นที่ที่มีคาสิโนตั้งอยู่ ก็ประสบกับปัญหาการพัฒนาที่ไม่สมดุล ระหว่างการเติบโตของอุตสาหกรรมคาสิโน กับการพัฒนาในด้านอื่นๆ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในเชิงสังคมและเศรษฐกิจได้ เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาที่รัฐบาลของทั้งสองประเทศจำเป็นต้องให้ความสำคัญในการกำกับดูแลและแก้ไขอย่างรวดเร็วและจริงจัง อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้น ในกรณีศึกษาของแต่ละประเทศ ตัวอย่างที่ดีในการใช้กลไกกฎหมายต่างๆ ในการควบคุมการดำเนินงานของคาสิโน เพื่อป้องกันผลกระทบเชิงลบจากการพนันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ โดยประเทศสิงคโปร์ถือว่าได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการออกแบบนโยบายและมีกลไกที่เข้มงวดในการควบคุมดูแลอุตสาหกรรมคาสิโนที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ อย่างแรกเลยสิงคโปร์ได้มีการจัดตั้งหน่วยงานควบคุมดูแลคาสิโนโดยตรงที่ชื่อว่า Gambling Regulatory Authority โดยได้มีกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รับผิดชอบหลัก และกระทรวงพัฒนาสังคมและครอบครัวเป็นผู้ดูแลผลกระทบเชิงสังคมที่มีต่อพลเมืองสิงคโปร์โดยเฉพาะในกลุ่มผู้เยาว์และกลุ่มผู้เปราะบางซึ่งหน่วยงานดังกล่าวก็ทำหน้าที่กำหนดและบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคาสิโน โดยหน่วยงานนี้รับผิดชอบในการตรวจสอบการดำเนินการของคาสิโนทุกแห่ง รวมไปถึงการดูแลการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย และการป้องกันอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องต่างๆ เช่น การติดการพนัน การฉ้อโกง และการฟอกเงิน โดยหน่วยงานนี้ได้ถูกจัดตั้งก่อนการเปิดใช้งานคาสิโนจริง 2 ปี รวมไปถึงช่องทางความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบที่ได้รับจากคาสิโนก็มีมากมายหลายช่องทางเช่นเดียวกัน นอกจากนี้สิงคโปร์ได้มีการจำกัดการเข้าถึงคาสิโนสำหรับบุคคลที่มีลักษณะเฉพาะ และในกรณีที่บุคคลใดมีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดการพนัน เช่น การมีกำหนดให้ประชากรชาวสิงคโปร์ที่ต้องการจะเข้าคาสิโนต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการเข้าชม โดยมีทั้งสิ้น 2 รูปแบบคือ ถ้าแบบรายวันตกอยู่ที่ 150 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ 4,000 บาท และถ้าเป็นในรูปแบบรายปีจะอยู่ที่ 3,000 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ 75,000 บาท นอกจากนี้ยังมีการห้ามผู้ที่ติดการพนัน คนที่มีหนี้สินสูง หรือบุคคลล้มละลายเข้าคาสิโน รวมไปถึงกลุ่มประชากรที่ได้รับสวัสดิการของภาครัฐ ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์เข้าไปใช้บริการในคาสิโนอีกด้วย นอกจากนี้สิงคโปร์ก็ยังมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการพนันที่ยั่งยืนและค่อนข้างมีประสิทธิภาพ มากไปกว่านั้น สิงคโปร์ได้จัดตั้งให้มีหลักสูตรที่มีชื่อว่า Responsible Gambling Program เพื่อได้ให้ความรู้และแนวปฏิบัติสำหรับผู้เล่นชุมชนในการควบคุมและประเมินตนเองของผู้เล่น ประโยชน์และโทษของการพนัน รวมไปถึงเพื่อให้บริษัทคาสิโนสามารถปฏิบัติตาม เพื่อให้ความรู้แก่ลูกค้าเกี่ยวกับการเล่นพนันอย่างมีความรับผิดชอบ ตลอดจนการออกกฎหมายควบคุมพฤติกรรมการเล่นการพนัน และการให้บริการช่วยเหลือผู้ที่ติดการพนันอีกด้วยอีกกรณีศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจที่อาจารย์จะไม่พูดถึงเลยคงไม่ได้ และทุกท่านน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีก็คือลาสเวกัสในสหรัฐอเมริกานั่นเอง อาจารย์ขออนุญาตเล่าคร่าวๆในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการทำให้การพนันถูกกฎหมายในสหรัฐนะคะ จริงๆแล้วการเล่นการพนันในสหรัฐก็มีมาอย่างยาวนาน และแต่ได้ถูกทำให้ถูกกฎหมายครั้งแรกในปี 1931 ที่รัฐเนวาดา หรือรัฐที่มีลาสเวกัสอยู่นั่นเองค่ะ แต่ในปี 1976 รัฐนิวเจอร์ซีย์ก็เป็นเมืองที่ 2 ที่ทำให้การพนันและคาสิโนถูกกฎหมาย และในปี 2013 รัฐดังกล่าวก็เป็นรัฐแรกที่ทำให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายด้วยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้รายได้ของคาสิโนในสหรัฐอเมริกาสูงมากถึงเกือบๆ 2 ล้านล้านบาทต่อปี และได้สร้างงานมากกว่า 1.8 ล้านตำแหน่งเลยทีเดียว แต่ในส่วนของผลกระทบนั้น อาจารย์ก็ยังมีงานวิจัยที่น่าสนใจที่อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังอีกหนึ่งงาน คืองานวิจัยนี้มีชื่อว่า Pathological Gambling A Critical Review ซึ่งเป็นงานวิจัยเชิงลึกที่ศึกษาในประเด็นที่เกี่ยวข้องรอบด้านกับการพนันในสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการพนัน และการเสพติดการพนัน ปัญหาของการติดการพนัน และการแก้ไขปัญหาผู้ที่ติดการพนัน โดยเรื่องที่อาจารย์อยากจะมาแชร์มากที่สุดก็คือผลกระทบเชิงสังคมและเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการพนันค่ะโดยงานวิจัยนี้ได้ศึกษาโดยนักวิจัยและอาจารย์หลายท่าน อาจารย์จึงขอสรุปในประเด็นที่เกี่ยวข้องดังนี้ การเติบโตของการพนันที่ถูกกฎหมายในสหรัฐอเมริกาในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ได้รับแรงสนับสนุนจากการที่สังคมยอมรับการพนันในรูปแบบหนึ่งของการพักผ่อนหย่อนใจมากขึ้น รวมไปถึงมุมมองที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ และรายได้ที่มาจากภาษีที่จะเกิดขึ้นในชุมชนหรือเมืองที่ได้รับอนุญาตให้มีการพนันที่ถูกกฎหมาย ดังนั้นจึงไม่มีข้อกังขาเลยว่าการพนันที่ถูกกฎหมายนั้นได้นำมาซึ่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เข้ามาในชุมชน เช่นเดียวกับที่ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าปัญหาการพนันนี้ก็ได้ก่อให้เกิดต้นทุนทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมเช่นเดียวกัน ในประเด็นผลประโยชน์ของการอนุญาตให้การเล่นการพนันที่ถูกกฎหมายในสหรัฐอเมริกาก็คงคล้ายคลึงกับหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ้างงานและรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น รายได้ภาษีในแต่ละรัฐที่สูงมากขึ้น การท่องเที่ยวและโอกาสด้านสันทนาการที่เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ที่ก็สูงขึ้นด้วย โดยงานวิจัยดังกล่าวจะมุ่งเน้นไปที่ผลกระทบของการพนันที่เป็นปัญหาในระดับบุคคล ได้พิจารณาถึงผลกระทบที่มีต่อตัวนักพนันเอง และผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์กับนักพนันบ่อยที่สุดและใกล้ชิดที่สุด ซึ่งก็รวมไปถึงครอบครัวและเพื่อนและคนใกล้ชิด โดยมุ่งเน้นไปที่อาชญากรรมปัญหาทางการเงิน โดยเฉพาะปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลใกล้ชิดเป็นหลัก ในประเด็นของผลกระทบที่มีต่อครอบครัว ผู้ที่มีปัญหาติดการพนันจำนวนมากทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้าน ทั้งในด้านการเงินร่างกายและอารมณ์ เช่นผลกระทบทางการเงินจากการที่ต้องอยู่ร่วมกับนักพนันในฐานะสามีหรือภรรยา ก็จะมีปัญหาตั้งแต่การมีประวัติเครดิตที่ไม่ดีจากการกู้ยืมเงิน และปัญหาทางกฎหมายไปจนถึงความรุนแรงขนาดการล้มละลายเลยทีเดียว โดยงานวิจัยของ Lawrence และ Shuttlesworth ได้สำรวจคู่สมรสของผู้ที่มีอาการเสพติดการพนัน และพบว่าคู่สมรสส่วนใหญ่มีปัญหาทางอารมณ์อย่างรุนแรง และหันไปพึ่งการดื่มสุราสูบบุหรี่มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการกินที่มากจนเกินไป รวมไปถึงการใช้จ่ายเงินเกินตัว ในการศึกษาเพิ่มเติมของ Lawrence and Yaffe ได้พบว่าคู่สมรสของนักพนันจะมีปัญหาจากการเจ็บป่วยทางร่างกายที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากอาการปวดหัวเรื้อรังและรุนแรง ปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะ อาการวิงเวียนและหายใจลำบาก นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีปัญหาทางด้านอารมณ์ เช่น ภาวะความโกรธ ซึมเศร้า และการปลีกตัวออกจากสังคม มากไปกว่านั้น จากงานวิจัยของเจคอบส์และคณะ ก็ได้เปรียบเทียบระหว่างเด็ก2กลุ่ม ระหว่างเด็กที่มีพ่อแม่ผู้ที่ติดการพนัน กับเด็กที่พ่อแม่ไม่มีปัญหาดังกล่าว และพบว่าลูกของนักพนันมีแนวโน้มที่จะสูบบุหรี่ ดื่มสุรา และใช้ยาเสพติดมากกว่า นอกจากนี้งานวิจัยของเลอเซียและรอสชัยก็ได้พบเพิ่มเติมอีกว่าลูกๆของผู้ที่มีปัญหาติดการพนันมักรายงานว่ามีความรู้สึกโกรธเศร้ารวมไปถึงภาวะซึมเศร้าที่มากกว่าเด็กในครอบครัวอื่นๆอีกทั้งงานวิจัยของแบรนด์และคณะก็ได้สรุปเกี่ยวกับผลกระทบของครอบครัวที่มีผู้ที่ติดการพนันอยู่ในครอบครัวกว่า23%ของคู่สมรสและ17%ของลูกก็จะมีปัญหาถูกทำร้ายผ่านวาจาและร่างกายเปอร์เซ็นต์เหล่านี้แตกต่างกันไปบ้างในแต่ละการศึกษาโดยงานศึกษาของ Lawrence และ Shuttlesworth เนี่ยจะบอกว่าประมาณ50%ของคู่สมรสและ10%ของลูกประสบกับปัญหาการถูกทำร้ายร่างกายจากนักพนันกลุ่มดังกล่าว จริงๆแล้วข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบยังมีอีกมากแต่ด้วยเงื่อนเวลาอาจารย์ขออนุญาตเล่าให้ฟังอีกหนึ่งงานวิจัยโดยจะเป็นงานวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกาในการสำรวจสมาชิกกลุ่ม gambler ที่ไม่ระบุชื่อหรือกลุ่มการพนันที่นิรนามจำนวน500คนก็พบว่าผู้ที่ถูกประเมินที่มีความเสี่ยงที่จะแยกตัวอยู่หรือหย่าร้างมีถึง24%ในขณะที่ถ้ามีญาติที่เล่นการพนันหรือติดสุราจะมีความเสี่ยงอยู่ที่60%และประมาณอีก20%ที่เคยคิดจะฆ่าตัวตายรวมไปถึง13%ของผู้ที่เคยพยายามฆ่าตัวตายมีลูกที่ติดสิ่งเสพติดบางประเภท กลับมาที่ประเทศของเราหากภาครัฐมองว่าบ่อนนั้นเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเพิ่มรายได้เข้าประเทศและจะนำรายได้ส่วนดังกล่าวเข้าไปเพิ่มรายได้ที่แท้จริงของครัวเรือนผ่านการพัฒนาทักษะแรงงานและการศึกษา การลงทุนด้านวัฒนนวัตกรรมเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆโดยมุ่งเน้นไปที่การลดความเหลื่อมล้ำและความ ยากจนจริงอาจารย์ก็อยากที่จะเสนอแนะให้พิจารณาถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ก่อนอย่างแรกคือในเรื่องของการเก็บภาษีในระดับที่สูงและนำไปใช้ในภาคส่วนที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาระบบสุขภาพการศึกษาและสวัสดิการต่างๆของประชาชนชาวไทยเช่นระดับภาษีคาสิโนในประเทศเยอรมนีถูกเก็บสูงถึง90%ของรายได้จากคาสิโน ในขณะที่ประเทศฝรั่งเศสและออสเตรเลียถูกเก็บมากกว่า80%และใน75%ของประเทศเดนมาร์กนอกจากนี้บริษัทเอกชนที่เข้ามาดำเนินการในธุรกิจคาสิโนก็ควรที่จะมีการถ่ายทอดความรู้ทางด้านต่างๆทั้งกระบวนการเทคโนโลยีและพัฒนาทักษะให้กับแรงงานชาวไทยเพื่อให้แรงงานมีความสามารถที่จะพัฒนาทักษะและทำงานอื่นที่มากกว่าการใช้แรงงานค่าจ้างถูกเพียงแค่นั้นซึ่งก็อาจจะเป็นการพัฒนาทักษะที่นอกเหนือจากอุตสาหกรรมคาสิโนก็ได้การออกกฎหมายที่ชัดเจนและเข้มงวดเพื่อการบริหารจัดการควบคุมและลงโทษเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นรวมไปถึงความโปร่งใสในการบริหารจัดการกิจกรรมและขั้นตอนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งในเรื่องของการคัดเลือกบริษัทคาสิโนที่เข้ามาลงทุนสัดส่วนของบ่อนการจัดเก็บรายได้รวมไปถึงการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวหรือธุรกิจขนาดเล็กกลางในชุมชนที่มีบ่อนการพนันก่อนที่ภาครัฐจะตัดสินใจในเรื่องใดๆโดยเฉพาะในเรื่องที่มีผลกระทบรุนแรงอย่างรอบด้านอย่างคาสิโนนี้ก็ควรที่จะมีการทำการวิจัยการหาข้อมูลเชิงผลกระทบรวมไปถึงการทำประชาพิจารณ์ก่อนเพื่อความสมบูรณ์ของข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องและในการที่จะลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นให้เหลือน้อยที่สุด อาจารย์มองว่าการทำ sandbox ก่อนในชุมชนหรือจังหวัดเป้าหมาย เพื่อศึกษาและควบคุมผลกระทบที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะขยายขนาดของ Entertainment Complex หรือคาสิโนในภายหลัง ก็เป็นเรื่องที่ควรที่จะดำเนินการ ท้ายที่สุดนี้อาจารย์อยากจะให้ทุกท่านได้ลองฟังความคิดเห็นของนักศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกา ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการอนุญาตให้การเล่นการพนันในสหรัฐสักนิดนะคะ ปัจจุบันมากกว่า 30 รัฐที่ได้ทำให้การพนันนั้นเป็นถูกสิ่งกฎหมายในระดับหนึ่ง ในขณะที่ยังคงผิดกฎหมายในอีก 18 รัฐ เท็กซัสก็ถือเป็นรัฐหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำให้การพนันถูกกฎหมาย แม้ว่าจะมีความพยายามในการเสนอร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพนันกีฬาในสภานิติบัญญัติของเท็กซัสในปี 2021 แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีบริษัทหนึ่งจัดให้มีการประกวดการเขียนบทความที่เกี่ยวข้องกับมุมมองที่มีต่อการทำให้การพนันถูกกฎหมาย โดยได้สอบถามนักศึกษาเกี่ยวกับมุมมองต่อการให้การพนันถูกกฎหมาย ผลปรากฏว่าได้รับคำตอบจากนักศึกษาทั่วสหรัฐจำนวน 78 คน และยังไม่มีฉันทามติร่วมเกี่ยวกับการทำให้การพนันถูกกฎหมายว่าเป็นสิ่งที่สมควรหรือไม่ มีนักศึกษาจำนวนครึ่งหนึ่งที่เห็นด้วยว่าควรทำให้การพนันถูกกฎหมายในประเทศ ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งก็เห็นว่าควรจำกัดการพนันต่อไป หรือห้ามไม่ให้มีการเล่นการพนันใดๆ อาจารย์จึงจะขออนุญาตยกตัวอย่างแนวคิดของนักศึกษาที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยให้ทุกท่านฟังค่ะ คนแรกคือนักศึกษาอลิซาโซริสจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสได้ให้ความเห็นว่าการพนันในสหรัฐควรทำให้ถูกกฎหมาย เนื่องจากการพนันนั้นส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจ รวมไปถึงเพิ่มเม็ดเงินภาษีในประเทศและช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างอาชีพให้กับประชาชนชาวอเมริกาอีกด้วย และหากว่ามีรัฐที่ทำให้การพนันถูกกฎหมายเพิ่มมากขึ้น ก็จะมีเม็ดเงินภาษีในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในแต่ละรัฐมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตของชาวอเมริกันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่อีกท่านหนึ่งคือคุณเจนนิเฟอร์โวจาก Santa Fe College ก็ได้ให้ความเห็นว่าการพนันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำให้ถูกกฎหมาย เนื่องจากมีผลเสียที่มากกว่าผลดีอยู่มาก โดยเฉพาะผลกระทบทางด้านสังคม และโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก ทำให้การเข้าถึงการพนันออนไลน์สำหรับเด็กๆและวัยรุ่นเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้ว ยิ่งหากเราทำให้การพนันถูกกฎหมายแล้ว ก็จะยิ่งทำให้การเข้าถึงการพนันยิ่งง่ายขึ้นไปอีก แล้วก็จะส่งผลร้ายและปัญหาอื่นๆตามมาที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก โดยสรุปแล้ว แนวคิดการเปิดคาสิโนในประเทศไทยนั้นยังคงมีการถกเถียงอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของผลกระทบด้านลบต่อเศรษฐกิจและสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพนันเกินตัว การติดการพนันและอาชญากรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งในเรื่องการฟอกเงินและการฉ้อโกง อีกทั้งยังอาจส่งผลกระทบรุนแรงมากกว่าในประชาชนกลุ่มเปราะบาง ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาหนี้สินครัวเรือน ปัญหาสุขภาพจิต ความเครียด และความรุนแรงในครอบครัวด้วย นอกจากนี้เศรษฐกิจของประเทศอาจเผชิญความเสี่ยงจากการพึ่งพารายได้จากคาสิโนมากเกินไป ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่ไม่มั่นคงและอ่อนไหวต่อสภาวะเศรษฐกิจ เช่นในกรณีของมาเก๊าก็ได้ประสบกับปัญหารายได้ลดลงอย่างหนักเมื่อรัฐบาลจีนได้เข้มงวดกับกฎระเบียบด้านการพนัน อีกทั้งรายได้จากอุตสาหกรรมนี้อาจกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มนายทุนหรือบริษัทใหญ่เพียงเท่านั้น มากกว่าที่จะกระจายไปสู่ประชาชนอย่างเท่าเทียม และมากไปกว่านั้นการเปิดคาสิโนยังขัดแย้งกับวัฒนธรรมและศีลธรรมอันดีของสังคมไทย ที่มีรากฐานในการต่อต้านการเล่นการพนันอยู่แล้ว แม้ว่าในปัจจุบันจะมีการพนันที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วก็ตาม แต่การจะทำให้ถูกกฎหมายอาจเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมที่ขัดแย้งต่อค่านิยมดั้งเดิม และอาจทำให้ภาครัฐต้องแบกรับภาระที่เพิ่มขึ้นในการกำกับดูแล และผลกระทบทางลบอย่างมาก ในภาพรวมการสร้างคาสิโนในปัจจุบันจะนำมาซึ่งปัญหามากกว่าประโยชน์ที่ได้รับ โดยเฉพาะในแง่ของผลกระทบระยะยาวต่อสังคม เศรษฐกิจและวัฒนธรรมของประเทศไทยอย่างแน่นอน โดยส่วนตัวแล้วอาจารย์ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงผลกระทบของบ่อนการพนันที่มีต่อสังคมโดยรวม โดยเฉพาะผลกระทบที่จะตกสู่กลุ่มเปราะบางและนิสิตนักศึกษาที่อาจยังมีภูมิคุ้มกันไม่มากพอต่อสิ่งเร้าต่างๆ และก็ยังกังวลกับความเร่งด่วนในการตัดสินใจของภาครัฐที่จะเปิดคาสิโนในประเทศ โดยให้เหตุผลหลักของการที่บ่อนจะเข้ามาช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วแม้ว่าประเทศไทยจะไม่มีคาสิโน ก็เป็นเป้าหมายในการท่องเที่ยวของผู้คนจากทั่วโลกอยู่แล้ว การอ้างว่าจะใช้บ่อนในการเพิ่มการนักท่องเที่ยวและเพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศจึงเป็นเรื่องที่ฟังไม่ขึ้น เนื่องด้วยธุรกิจคาสิโนนั้นมีความเฉพาะและไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นๆ การเปิดคาสิโนนั้นมีผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงและยาวนานต่อเศรษฐกิจและสังคม และอาจมากขึ้นไปอีกในบริบทของไทยที่ยังไม่มีความพร้อมในด้านต่างๆ อีกทั้งในปัจจุบันยังมองไม่เห็นแผนการดำเนินงานหรือนโยบายของภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรม หากรัฐต้องการที่จะเพิ่มเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ การพัฒนาและลงทุนในสิ่งที่ยั่งยืนมากกว่า และมีผลกระทบน้อยกว่า โดยเฉพาะการพัฒนาระบบการศึกษา และคุณภาพของประชากรในประเทศ ตลอดจนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างประเทศสิงคโปร์ จีน เกาหลีใต้ หรือญี่ปุ่น ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอันดับต้นๆ วันนี้เวลาของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์แล้ว ขอให้ทุกท่านกลับมาติดตามได้ใหม่ในวันพุธหน้าทางจุฬา Radio Plus ขอบคุณค่ะ